พระพยันโตสีของ
โต โพธิยาโมเล สักขยา นันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโย วิชยาสุชยมังคะเลอปราจิตบาลังเก เท ปะทวิปะคะเลอภิเสเก สัพพพุทธานามัง ปัตโตปมาทติตุนาคาตังสุมังคลังสุปะ ตังสุ ติตังสุขโนสุมโหตจะสุเย ปัมมจาริสุปทาคินังกายกัมมังวา
อ้าว หนึ่งสองสามสา
กัมมังปะทา
ธุ
ตังปะทาคินังมโน
สา
กัม
ธุสาธุอนุโมทามิ
มังปฏิ ปะทาคินังปะทาคินานิตวานลพันตเท
เอาเก็บได้เก็บได้
ปะทาคิเน
จ้ากระเป๋าเอาถ่วงคืนมากระเป๋าจะขายกระเป๋า เอาเก็บได้คืนมาหน่อยอย่าเพิ่งดึงนะจ๊ะให้บาบูชาเอา ขอได้คืนขอได้คืน ใครจะจองกระเป๋ามีสามกระเป๋าตอนนี้ เริ่มต้นที่สามเก้าเก้า อากำนัน เตรียมตัวแห่พระป่า เอาถือพระป่าเร็วพระไตรคนละไตรให้กับเจ้าภาพกองพระป่า
เออ
แห่เลย
เดี๋ยว เดี๋ยวไปแห่พระป่ารอบพระอุโบสถอ่าหลวงพ่อใหญ่ก่อนนะเออ
โยมไปแห่พระป่าก่อน อ่ะขอได้ม้วนม้วนได้เพราะพี่นะม้วนได้ อยู่ไหนได้เลย เอาได้ขึ้นมาได้ขึ้นมา เดี๋ยวจะแจกตามกำลังศรัทธา เอาม้วนไงมา เอากระเป๋ามาเดี๋ยวขายกระเป๋า